โดนมรสุมถาโถมชีวิตอย่างหนักหน่วงมาโดยตลอดสำหรับนางเอกไอซ์ปรีชยาพงษ์ธนานิกรล่าสุดได้มาเป็นแขกรับเชิญรายการแย่งซีนทาง ยูทูบ ช่อง แปด เปิดใจพูดคุยกับแพรรี่ไพรวัลย์พร้อมอัปเดตสถานะหัวใจกับแฟนหนุ่มต่างชาติว่าเลิกจริงหรือไม่ ไอซ์บอกว่าตอนนี้สถานะเรื่องหัวใจปกติค่ะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงก็ไม่หวานมากคือเราต่างคนต่างทำงานแล้วช่วงนี้เป็นช่วงที่ไอซ์ก็ทำงานไม่ค่อยมีเวลาเจอกันเท่าไหร่ถามว่าเวลาใส่บิกินี่แฟนว่าหรือห้ามอะไรไหมเขาไม่ห้ามแล้วแต่เราถ้าจะโป๊บนอย่าโป๊ล่างถ้าจะโป๊ล่างอย่าโป๊บนและอื่นๆเอาจริงๆนะแฟนไอซ์ไม่เคยว่าเลยแต่พี่ๆที่สนิทในวงการจะส่งข้อความมาหาว่าไอเยอะไปแล้วนะส่วนประเด็นข่าวที่ว่าห่างกันสักพักไอยอมรับว่าห่างกันสักพักคือมันต่างคนต่างทำงานไม่ได้เจอกันก็เหมือนกับว่าเราแยกกันแป๊บหนึ่งห่างกันเพื่อไปทำงานของแต่ละคนช่วงนี้เราก็โฟกัสเรื่องงานก่อนเขาก็เหมือนกันคุณแม่เขาเสียแล้วก็คอนโดเขาไฟไหม้คือหนักๆพอกันเลยเราก็แบบไปตั้งกันหลักกันก่อนแล้วค่อยกลับมาว่ากันใหม่เพราะเรื่องความสัมพันธ์มันเหมือนกับว่าพอเรามีปัญหาที่มันใหญ่กว่านั้นแล้วปัญหาเรื่องความรักมันเล็กเลยมันก็กลายเป็นเรื่องรองได้แล้วเพราะปัญหาที่มันอยู่ข้างหน้ามันใหญ่มากก็เลยแบบว่าโอเคเราเข้าใจกันนะต่างคนต่างทำงานเป็นคู่รักร่วมช่องที่คบหาดูใจกันมาสองปีแล้วและตอนนี้ถูกน่าจับตาเพราะก่อนหน้านี้ฝ่ายชายอย่างพระเอกหนุ่มออฟชนะพลได้ออกมาเผยว่าตัวเองพร้อมเต่งเฟ้นสาวฮาน่าลีวิสแล้วล่าสุดฝ่ายหญิงได้ออกมาเผยว่า จุดเรื่องเต่งเป็นเรื่องที่เราคุยเล่นกันอยู่แล้วเล่นเล่นเรื่อยๆแต่ละคนอายุเยอะขึ้นเรื่อยๆแต่ขอทำงานก่อนคิดไว้ก่อนยุคนี้อยู่ก่อนเต่งเป็นเรื่องปกติบางคนได้เรียนรู้กันก่อนอยู่ก่อนเต่งก็ศึกษากันก่อนถ้าสองครอบครัวโอเค หนูยังมีถ่ายละครอยู่เราก็บอกเขาอีกหน่อยแล้วกันตัวเขายังอยากทำงานแต่ก็พร้อมเต่งแล้วเขาก็ถามว่าเราพร้อมเมื่อไหร่เราวางอายุไว้ไม่เกินสามสิบห้าตอนนี้สามสิบเอ็ดแล้วเต่งกับคนนี้แน่นอนชัวร์ชัวร์เขาเป็นคนจริงใจมั่นคงเข้ากับครอบครัวเราได้เป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นตั้งแต่ต้นเขาเป็นคนง่ายๆมากๆง่ายสุดๆเสมอต้นเสมอปลายเรื่องความน่ารักฮาน่าตอนนี้คิวเต็มแต่เดี๋ยวหาเวลาเจอกัน